Secret Identity ความลับที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณตลอดกาล
น้องเคยสงสัยไหมคะว่าทำไมชาวยิวถึงเป็นกลุ่มคนที่พระคัมภีร์บันทึกว่าเป็นประชากรที่พระเจ้าเลือกสรร พี่นกก็เคยรู้มานะคะว่าชาวยิวเนี่ยเป็นผู้ที่ก่อตั้งแล้วก็บริหารพวกสถาบันการเงินใหญ่ๆของโลกเรา รวมถึงบริษัทระดับโลกอย่าง Facebook Google ที่เรารู้จักกันดีนะคะ แล้วก็เสื้อผ้าแบรนด์เนมหลายๆแบรนด์เลยอย่าง Levi's นะคะ วัยรุ่นทุกคนก็รู้จักค่ายหนังใหญ่ๆ Universal Warner Brothers หรือว่าจะเป็น Starbucks ของเราเนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นธุรกิจที่บริหารโดยกลุ่มคนชาวยิวด้วย คราวนี้พอเรามามองประวัติศาสตร์ชาวยิวเนี่ยเขามีประชากรแค่แบบ ถ้าเทียบกับโลกเราอะนะ คือ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ น้อยมาก แต่ปรากฏว่าถ้าเราแอบไปถาม เอ ไอ นะคะ ก็จะรู้ว่า คนที่ได้รับรางวัลโนเบลเนี่ยซึ่งเป็นรางวัลเกียรติยศ ซึ่งมันมีหลายสาขามากนะคะ คนยิวเนี่ยได้รับรางวัลโนเบลเนี่ยถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของรางวัลทั้งหมด นั่นหมายความว่าไง ถ้าเราไปถาม เอ ไอ นะคะว่า เออ รางวัลโนเบลทั้งหมดที่เคยมีตั้งแต่ปีแรกๆเลยนะ ประมาณ โอ้โห น่าจะเป็นร้อยปีที่ผ่านมานะคะก็จนถึงวันนี้เนี่ยมีทั้งหมดกี่รางวัล เขาบอกว่ามีทั้งหมด เก้าร้อยเจ็ดสิบห้า รางวัล หรือว่ามีคนที่รับรางวัลไป เก้าร้อยเจ็ดสิบห้า คน แต่ว่าคนยิวเนี่ยกวาดเรียบไปแล้ว หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า รางวัลนะคะ ซึ่งเราเห็นเลยว่ามันเป็นจำนวนมากนะคะ ถ้าเทียบกับคนทั้งหมด คราวนี้ทำไมคนยิวเนี่ยเขาเก่งกาจซะทุกวงการเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวิทยาศาสตร์การแพทย์ธุรกิจศิลปะหรือดนตรีก็ตามแต่ แต่สิ่งที่พิเศษที่สุดของพวกเขาอ่ะไม่ใช่ความสำเร็จทางโลก แต่ว่าการที่พระเจ้าเลือกพวกเขาให้เป็นช่องทางที่จะเป็นแสงสว่างหรือว่าเป็นพระพรให้กับคนอื่นๆนะคะ เป็นผู้ที่รักษาพระวจนะและเป็นเชื้อสายที่พระเยซูคริสต์เนี่ยก็มาเกิดนะคะในพงศ์พันธุ์อิสราเอล คราวนี้ความพิเศษอันเนี้ยมันไม่ได้ถูกจำกัดไว้เฉพาะชนชาติยิวอีกต่อไปแล้วนะคะ ตอนนี้เพราะว่าในพระคัมภีร์โรมบทที่สามข้อที่สามสิบเนี่ยเขาบอกว่าพระเจ้าเนี่ยได้ให้คนยิวแล้วก็คนต่างชาติเหมือนเรา ซึ่งเป็นคนไทยคนจีนชนชาติจะเป็นเกาหลีญี่ปุ่น ใครก็ตามที่ไม่ใช่ยิวเนี่ยกลายเป็นคนที่ชอบธรรมหรือว่าจะพูดง่ายๆก็คือเป็นคนที่ดีพร้อมไม่มีบาปไม่มีเวรกรรมโดยความเชื่อนะคะเหมือนกันทั้งสองพวกในโรมบทที่สามข้อที่สามสิบคราวนี้พี่นกก็เลยอยากให้น้องเนี่ยลองนึกภาพนะคะนึกภาพตามถ้าพระเจ้าเนี่ย อวยพรคนยิวขนาดนั้นน่ะทำอะไรก็สำเร็จทำอะไรก็มีชื่อเสียงทำอะไรก็โด่งดัง และคราวนี้พระเจ้าก็เปิดประตูอันเดียวกันที่ให้กับคนยิวเนี่ยเปิดให้เราทุกคนที่เชื่อในพระเยซูได้เข้าไปรับพระพรอันเดียวกันนั่นหมายความว่าอะไรเรากำลังได้รับสิทธิพิเศษที่โอ้โหมันยิ่งใหญ่ มากๆเลยเหมือนพระเจ้ากำลังยกระดับในชีวิตของเราในโลกฝ่ายวิญญาณเนี่ยให้เรามีสิทธิพิเศษเท่าเทียมกันกับชนชาติยิวเลยผ่านทางความเชื่อในพระเยซูคริสต์นะคะเราไม่ใช่แค่ลูกของพ่อแม่เราหรือว่าเราไม่ใช่แค่ลูกช้างลูกม้าแล้วแต่เราเป็นลูกของพระเจ้าเนาะเป็นแก้วตาดวงใจของพระเจ้าแล้วเราไม่ใช่คนนอกแล้วนะตอนนี้แต่ว่าเราเป็นคนในครอบครัวของพระเจ้าเลยเราไม่ใช่ต้องพยายามทำตามกฎก่อนเพื่อให้พระเจ้าเนี่ยยอมรับเราแต่ว่าเราถูกพระเจ้ายอมรับแล้วตั้งแต่ตอนที่เราตัดสินใจเชื่อพระเยซูคริสต์ว่าพระเยซูคริสต์เนี่ยเป็นพระเจ้าของเรา เราก็กลายเป็นคนที่ชอบธรรมเป็นผู้ที่ดีงามดีพร้อมบริสุทธิ์หมดจดผ่านความเชื่อที่เรามีอยู่ในการงานที่สำเร็จแล้วของพระเยซูคริสต์นะคะเหมือนกับเรื่องราวนี้ที่พี่นกพูดเนี่ยมันก็เหมือนกับชีวิตของอับราฮัมนะคะอับราฮัมเนี่ยได้รับพระสัญญาว่าตัวเขาเนี่ยจะเป็นพรจะเป็นความโชคดีจะเป็นความสว่างให้กับ บรรดาประชาชาติแล้วก็ในวันนี้คำสัญญาที่พระเจ้าพูดกับอับราฮัมก็ได้สำเร็จแล้วในพระเยซูคริสต์นะคะเราทุกคนเนี่ยสามารถเข้าถึงพระพรอันเดียวกันที่ชนชาติยิวได้รับผ่านมาเนี่ยผ่านทางความเชื่อที่เราเชื่อในพระเยซูคริสต์นะคะพี่นกอยากจะเล่าเบื้องหลังนิดนึงว่าจริงๆแล้วอับราฮัมเนี่ยก็เหมือนเราคนไทยนี่แหละว่าเขาเกิดในครอบครัวที่พ่อของอับราฮัมเนี่ยนะคะจำไม่ได้เขาชื่อน่าจะชื่อเทรานะคะเป็นคนที่นับถือเทพเจ้าหลายองค์คือคืออับราฮัมเนี่ยเขาเกิดในชุมชนเมืองเมืองเออนะคะเมืองที่เขาเกิดเนี่ยก็คือเป็นเมืองที่นับถือพระหลายองค์เหมือนเหมือนประเทศไทยอ่ะแล้วเขาก็บูชาดวงจันทร์นะคะในสมัยนั้นเป็นดวงจันทร์นะคะซึ่งเขาเกิดมาในครอบครัวเหมือนมีเทพมีพระแล้วก็บูชาธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยไหว้เจ้าเหมือนคนจีนเนาะคนจีนก็ไหว้ดวงจันทร์มีขนมดวงจันทร์คิดอะไรอย่างเงี้ยเราก็มีมีพื้นฐานเหมือนกันแต่นี่คือความมหัศจรรย์ของพระกิตติคุณของพระเจ้าว่าพระเจ้าเนี่ยไม่ได้มองว่าเราเป็นใครมาจากไหนหรือว่าเราเกิดในครอบครัวภูมิหลังเราเป็นยังไงแต่ว่าพระเจ้ามองเรา ที่หัวใจ เมื่อเราเชื่อในพระเยซูเหมือนอับราฮัมที่เขาเชื่อในพระเยซู แต่เขาเกิดในครอบครัวที่เต็มไปด้วยความเชื่อที่แตกต่างอะแต่เขาเชื่อในพระเจ้าได้ เขาก็ได้รับพระพรนะคะ เหมือนที่พระเจ้าได้เรียกชาวยิวเนี่ยให้เป็นแสงสว่างกับชนชาติอื่นๆวันนี้พระเจ้าก็เรียกเราทุกคนให้เป็นแสงสว่าง เป็นพรให้กับคนรอบข้างของเรา น้องพร้อมไหมคะ ที่จะรับมรดกอันล้ำค่านี้ เป็นมรดกแห่งความเชื่อนะคะ ที่จะทำให้เรากลายเป็นคนชอบธรรม เป็นคนดีพร้อม เป็นคนไร้ที่ตินะคะต่อหน้าพระเจ้า แล้วก็เป็นแก้วตาดวงใจของพระเจ้า รับมรดก ซึ่งเป็นพระพรที่พระเจ้าสัญญาไว้ให้กับคนยิว ซึ่งตอนนี้พระเจ้าได้ transfer นะคะมาให้เราด้วยอ่าเพราะงั้นวันนี้เนี่ยผ่านทางความเชื่อในพระเยซูคริสต์ พระเจ้าได้ยกระดับเราแล้ว ยกฐานะเราแล้วในโลกฝ่ายวิญญาณนะคะ ให้เราเนี่ยกลายเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวของพระเจ้า ได้รับสิทธิพิเศษ เป็นสิทธิแบบเดียวกันกับประชากรของพระองค์ที่พระองค์ได้เลือกสรรไว้ แล้ววันนี้เนี่ยพระเจ้าก็เรียกเราทุกคนให้ได้รับพระพรและเราจะได้เป็นพระพรให้กับคนอื่นค่ะ พี่นกหวังว่าวันนี้น้องจะยิ้มทั้งวัน แล้วก็ให้เรื่องราวนะคะ ที่พี่นกเล่าวันนี้เนี่ยอยู่ในใจของน้องและรับรู้ว่าไม่ว่าน้องจะแตะต้องหรือทำอะไรก็ตามแต่ พระเจ้าวางแผนให้น้องสำเร็จ ถ้าเกิดมันล้มเหลว แสดงว่าความล้มเหลวนั้นมันกำลังจะเป็นบันไดก้าวต่อไป ทำให้น้องรู้วิธีการที่จะก้าวไปใหม่สู่ความสำเร็จนะคะ ฟังดีๆนะคะ เมื่อพระเจ้าสัญญาให้เรารับพระพร เพื่อเป็นพระพร เป็นแสงสว่างกับคนอื่นแล้วจะไม่มีความล้มเหลวไหนที่จะทำลายให้แผนการของพระเจ้าหยุดได้เลย เพราะงั้นวันนี้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นทั้งดีและร้ายให้รู้ว่าเราเกิดมาเพื่อจะประสบความสำเร็จ เราจะต้องเดินต่อไปและรู้ว่าเราเป็นคนที่มีพันธสัญญากับพระเจ้านะคะ แล้วพระองค์จะนำน้องให้สำเร็จอย่างแน่นอนค่ะ แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ